มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด่นเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัว งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หวยตัวเต็งเกรงเลข2ตัวงวดนี้จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลข2ตัวตัวแรกเลยนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ เตรียมกระดาษโจทย์ได้เลยนะคะ หวยมีไม่เยอะค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เน้นๆกับเลข2ตัวตรงนะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ เลข2ตัวนะคะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เลข2ตัวตรงเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆเลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปกันต่อนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ เลข2ตัวนะคะ หวยตัวเต็งเกล่งเลข2ตัว งวดวันที่ 16 มิถุนายน 2564 นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับหวยตัวเต็งเกล่งเลข2ตัวนะคะ อย่าลืมนะคะใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะและพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ